ป๊าดคือสิเมื่อยคักเนาะเฒ่า จัดหนักคักมื้อคืนนี่โอ้ เอานอนโลดเด้อข้อยสิไปนึ่งข้าวกันเด้อเฒ่า โอ้ เป็นตาเมื่อยคัก
เอา เฮ้ย เมียกูไปไสวะ เฮ้ยว่าสิซ้ำเช้าอยู่ <laughs> อยู่ไสน้ออยู่ไสน้ออื้อเพิ่นลงไปกวาดบ้านนี่เนาะ <laughs> นำลงไปก่อนนำลงไปก่อน เฮ้ เบ้ย นั่งท่านั่งท่า <laughs> ยังใส่ชุดเก่าอยู่ตัวนี้แหม <laughs> แสดงว่าเพิ่นก็อยากคือกันเด้อยากต่อรอบคือกันล่ะไป <laughs> ก็สั่นเปลี่ยนชุดแล้ว <laughs> เฒ่าเฒ่า เป็นจั่งใดเมื่อคืนนี่ <laughs> สามดอก <laughs> มักตอนนั้นนะมัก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 ตอนนั้นติ๊ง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 กันนะ <laughs> คักแต่ว่าเสียงเจ้าเมื่อคืนนี่ว้าย <laughs> อ่านข้อยเบิ่งหนังมาโลด <laughs> ว่าแต่ว่า <coughs> คนก็บ่อยู่เดะล่ะเฒ่าเนาะ มื้อแลง น้องก็บ่อยู่อีน้อยก็บ่อยู่อีแสงก็บ่อยู่ ไปต่ออีกจักรอบเป็นหยังซ้ำเช้าหยังเรา <laughs> โอ้บ่ปากบ่ปากบ่ปาก โอ้ยคือทรงปวดคอแท้วะ โอ้ยบ่อยากสินวดบ่อยากสิหยังแหน่บ่ หึ เขาว่าล้างหน้าไก่ยามมื้อเช้ามันคักกว่าเดะ คักกว่ายามมื้อคืนพู้นเดะเฒ่า <laughs> เฮ้ยเฮ้ย จักจักจักดอกไปจักดอกไป ไปซุมน้องบ่อยู่แหม อื้อเด้อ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 ทำท่าบ่ปากทำท่าบ่ปาก เดี๋ยวเพิ่นอยากคือกันเดะเนาะ เดี๋ยว มื้อคืนนี้ เจ้าอาจสิเมื่อยเนาะเดี๋ยว ซ้ำเช้านี่ข้อยสิ จัดเองดอก บ่สิเอ๊ะเอ๊ะบ่สิหยังเจ้าอยู่ซื่อๆโลด <laughs> ก็ได้คือกัน <laughs> แรงก็ยังดีอยู่นะฟิตปึ้งปังปึ้งปังฮึบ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 โอ้เมื่อคืนนี้ บ่ย้านแต่น้องได้ยินเสียงเนาะเฒ่าเนาะ เจ้าก็ฮ้องดังโพด <laughs> ให้ข้อยเด้อยามเช้าเด้อ <laughs> โอ้ยจั่งมันเสื่องดีเมื่อคืนจั่งมันเสื่องดี
โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ็ดอีหยังเนี่ย
เอ้า อีแสงติ
มันก็แม่นเฮาเลยเนาะเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยัง
มึงคือเอาสุดเอื้อยมาใส่
โอ้เราใส่บ่ได้เออบ่แม่น สูตรมันคือกันเราซื้อมาให้เฮากับเรา
บ่
เอองามบ่
สินก็แม่นติ
แม่นเราซื้อให้
โอ้ยห่าฟาดมึงเอ่อมึงได้ยินหยังบ่เมื่อกี้นี่
บ่จะมาขยุมหัวเฮาให้หยัง
โอ้โห มันมีแมงหยังบ่ตอมหัวมึงแหมกูเลยย่องสิล่ะโอ้ยหยังเนาะกูว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้ ย่องแท้ย่องว่าเนาะ
ก็บ่บ่ยอมมันสิตายติแมงไม้เนาะเทื่อมจ่อหัวมึงนี่ห่ามึง
หน้ากันยังบ่ล้างสลอสะแลมาแล้ว
เอื้อยมึงเด้ซั่นน่ะ
ก็อยู่นึ่งข้าวพุ่นดิ
นึ่งข้าว
เออ
มึงคือบ่ไปนึ่งซั่นมึงน่ะ
โอ้เอ้ยเราตื่นมาตั้งแต่เช้าเฮ็ดกับข้าวกับปลาให้เจ้ากินพุ่นน่ะ
โอ้ย
แล้วเจ้าเฮ็ดอีหยังเลยน่ะ
<laughs> บ่มีหยังดอก
โอ้ยเนาะ
เกือบแม่น
อารมณ์เนาะเสียอารมณ์หมด
เกือบแม่นกูดึงมึงขึ้นเทิงเทิงเถียงนาเนาะอีห่า <laughs> สุกก็ใส่ชุดคือกันโพด <laughs> ว้าย อยู่ไสก็เอื้อยมึงน่ะ
นึ่งข้าวอยู่พุ่นก็ยังว่าเอ้ยเนาะ
โอ้ยอีห่ามันจะมึงให้กูเนาะ